สวัสดีค่ะ เห็นขาวๆในกล่องนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ อันนี้คือไข่ เราจะทำไข่เค็มค่ะ ดองน้ำส้มหรือแช่น้ำส้ม 30 นาที แล้วเราก็มาเอาเกลือ หมักเกลือไว้ห่อไว้เลยค่ะ ห่อไว้อย่างนี้เลย นี่ 5 วันเราจะมาดู วิธีการทำ งวดหน้าเราจะมาทำให้ดูว่าทำยังไง แล้วคลิปหน้าจะพามาดูว่าหน้าตาไข่เค็ม 5 วันจะเป็นยังไง มันจะเป็นไหม มาดูได้เลยค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ มาติดตามค่ะ ว่ามันจะเป็นไข่เค็มไหม ลุ้นไปด้วยกัน ใครทำไข่เค็มเป็นหรือเก่ง แนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ